ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ ถูจ้าก่อนเร็ว ถูจ้า happy ไหมคะ happy ไหมคะ happy ไหมคะ ขอบคุณค่ะป้าบีป้าหนึ่ง ขอยอดนี้นะคะ เอาเอาเผายอด นี่เผายอดนี่ เอ้ยเอาใส่เร็ว เอาใส่เร็วนี่ เอาใส่นี่ นี่เอาใส่ เย้ อ๋อ ยังไม่ได้ใช้ <laughs> เย้ หนูจะยกไปไหนอะลูก พาวหนูจะยกไปไหนลูก ยกไปไหนคะ <laughs> เอาใส่ใหม่ ใส่ใหม่เร็วมันหล่นแล้วหล่นแล้วใส่ใหม่ เด้งหมูเด้ง น้องพาวหมูเด้งเลยค่ะ น้องพาว หมูเด้งเลย น้องพาวยิงขึ้นแล้ว ว้าว น้องพาวยืนให้คุณแม่ดูหน่อยได้ไหมคะจ๊ะเอ๋ อาจ๊ะเอ๋ น้องพาวยืนได้ไหมคะ น้องพาวยืนให้แม่ดูหน่อยได้ไหมคะ อะได้ไหมคะ